ต่ำคือต่ำเนี่ยไม่ได้ต่ำเตี้ยติดดินขนาดนั้น อาจจะต่ำแค่ ต่ำกว่าสินเชื่อปกติทั่วๆไป อาจจะ MLR -1 หรือ 1.5 แล้วแต่ธนาคารรับไป วันนั้นผมเห็นพี่ชัดชัยโพสต์เหมือนกันว่าเรามีสินเชื่อกรีน คือ ผมพูดได้เลยว่ามีแน่ๆครับ แต่เงื่อนไขการพิจารณา ของแต่ละธนาคารก็ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือจำนวนเงินที่กู้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็หลักทรัพย์ค้ำประกันหรือเงื่อนไขต่างๆ ที่มันจะต้องดูรายละเอียดไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกธนาคารมีโครงการนี้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่องทางที่เราสามารถไปคุยได้ทุกธนาคาร แม้กระทั่งของผมเองแบงก์กรุงเทพก็มีชัดเจนอยู่แล้วครับ ในโครงการ 5% 5 ปีก็ยังมีอยู่ 3.5% 2 ปีก็ทำเข้าโครงการนี้ได้ นะครับ ขอเรียนชี้แจงประมาณนี้ครับ
ครับขอขอบคุณมากนะฮะสำหรับโครงการนี้ อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้าเกิดผู้ประกอบการสถานประกอบการไม่สถาบันการเงิน เราเปิดช่องทางตรงนี้ ผมคิดว่าจะมีผู้ประกอบการทางด้านสิ่งแวดล้อมนั้นเกิดขึ้นเยอะเนาะจะเกิดขึ้นเยอะที่ท่านอย่าลืมนะว่า เวสเรามหาศาลแต่คนที่ประกอบการตรงนี้น้อยมากนะฮะผมเลยอยากเปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้เข้ามานะฮะตอนนี้มีอยู่ที่หนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็คุยก็กำลังคุยกับพี่เทิดอยู่เขาก็มีปัญหาว่าหนึ่งอายุการงานอายุงานเขาว่าไม่ถึงเขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ เพราะว่าไอ้เงื่อนไขที่ว่าต้องทำแล้ว3 ปีเนี่ยมันเลยเป็นข้อกำหนดไงฮะเขาจะขยายตัวขยายไม่ได้พื้นที่เขาพอศักยภาพเขาได้ แต่ว่าขาดช่องทางขาดเม็ดเงิน โดยว่าเขาต้องมาเอาเครดิตของผมไป พอเอาเครดิตของผมไปปุ๊บตรงนั้นหายผมหายไปแล้ว30-40 ล้าน ผมเองผมต้องใช้เงินสดส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมสำหรับผมนะอันนี้ด้วยความเคารพตรงเนี้ยมันมีช่องทางไหนมาช่วยผมได้ไหมเนี่ยนะฮะเพราะผมต้องเอาของผมเนี่ยไปให้คนอื่น แล้วตัวผมต้องดิ้นรนเองเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะแล้วเกิดอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีคนใหม่เกิดมาได้ไงนะเหมือนเราทำหมันตัวเองอ่ะ คุณใส่กรอบไว้ว่ามันขยายไม่ได้ พอขยายไม่ได้ปุ๊บแล้วคุณก็มาคุยว่าเฮ้ยเราอยากจะรักสิ่งแวดล้อมนะแต่คุณจากเวสจากอะไรแต่คุณไม่ส่งเสริมอ่ะคุณไม่ให้เขาอ่ะ ใช่ไหมฮะผมอยากเนี่ยเราขอเรียนฟังด้วยความเคารพว่าลองขอความกรุณาตรงนี้ปรึกษาและหารือหาทางช่วยผู้ประกอบการนิดนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับ โอเค อันนี้ก็ฝากทุกธนาคารรับไปช่วยพิจารณาแนวทางด้วยแล้วกันนะครับ คือถ้าวันนี้เราใช้เวลากันพอสมควรแล้วก็
ครับพอดีผมมีข้อของสภาอุตสาหกรรมไม่ทราบเสนอได้ไหมไม่มีข้อ ผมมีเรื่องนี้เดียวเรื่องติดตามนะติดตาม